สวัสดีครับ วันนี้กินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์ จะพาท่านเที่ยวรอบเมืองปากลายนะครับ เมืองปากลาย อยู่ตรงข้ามกับ อำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เป็นตำบลหนึ่งของจังหวัดไชยบุรีสปป.ลาวนะครับ ตัวเมืองตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงเลยครับ ที่พักวันนี้เฮือนพักอนุสรณ์ ค่าที่พักคืนละ สองร้อยบาท หนึ่งแสนกีบครับ เพราะว่าวันนี้อัตราแลกเปลี่ยน หนึ่งบาทเราจะแลกได้สี่ร้อยเก้าสิบกีบ ก็จ่ายไปหนึ่งแสนกีบก็ประมาณสองร้อยบาทครับ เดี๋ยวไปดูห้องข้างบนกันนะครับ มาดูในห้องพักกันนะครับ ที่นี่ราคา สองร้อยบาท หนึ่งแสนกีบ <laughs> ที่นี่ราคาหนึ่งสองหนึ่งแสนกีบนะครับ เป็นที่นอนเตียงเดียว มีแอร์ ทีวี ตู้เย็นไม่มีเนาะ มาดูฝั่งนี้นะครับ มาดูห้องน้ำนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเนี่ยราคาสองร้อยบาทอะ อย่างหรู ไปเช้าจังเนาะ สวัสดียามเช้า วันนี้เราจะไป ชมตลาดเช้าของเมืองปากลายกันนะครับ อันนี้คือสภาพบ้านเมือง ของที่นี่ เช้าๆก็ ผู้คนก็ยัง ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่เมื่อกี้สวนทางกับเด็กนักเรียน เขาบอกโรงเรียนที่นี่เข้าเรียนเจ็ดโมงครึ่ง เดี๋ยวสายๆกลับจากตลาดเราจะแวะไปดูโรงเรียนกันนะครับ
ไทยหรือลาว ไทยลาว ทำไมรู้เหรอ เหมียวชอบมันเหมียวนึกถึงบ้านเหมียวสมัยก่อนที่มันเป็นชนบทเหรอที่ไม่ใช่สมัยเหมือนไอ้เป็นสร้างบ้านตอนนี้นะ
อืม จ้ะ
เมื่อก่อนมันก็แบบนี้แต่ว่ามันดีกว่านี้ไง <laughs> ขนาดเมื่อก่อนยังดีกว่านี้นะ
อืม
ที่เป็นบ้านแม่อะ
จ้ะ
โรงเรียนเข้าเช้าก็เจ็ดโมงครึ่งเนาะ
ใช่ ต้องเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยเหรอ
ที่เราไปหา เดี๋ยวเราขับรถ นี่แล้ว
จ้ะ ครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ ตลาด บ้านสีสว่าง เป็นตลาดเล็กๆนะครับเดี๋ยวดูว่าเขาขายอะไรกันบ้างนะครับ นี่ก็มีประเภทเนื้อสัตว์ครับเนื้อวัวเนื้อหมู เนื้อควาย เด็กสบายดี ก็มีผัก ตลาด อ๋อปากปากลายนี่มีตลาดเดียวนี่เหรอคะ เอามีหลายตลาดตลาดมีตลาด ขายเสื้อผ้า อ๋อเดี๋ยวไปดูกัน เมืองปากลายอะไรเนี่ยสาหทำการค้า หมูกิโลเท่าไหร่ครับที่นี่
หกสิบห้าหมื่นกีบ
หกสิบห้าพันกีบ อ๋อเดี๋ยวไปคูณเอา
เดี๋ยว
<laughs> อันนี้เลือดอะไรทำไมแดงๆครับ
อ๋อเลือด
อ๋อ บ้านเรากินเลือดหมูเนาะ บ้านเรากินเลือดหมูเลือดไก่ โอเค ก็จะมีร้านขายของขายของชำปะปายนะครับ ตอนนี้มันเนื่องจากมันเช้าอยู่ ร้านค้าก็ยังไม่ค่อยเปิดกันเท่าไหร่ ตรงนี้จะเป็นร้านขายเสื้อผ้า จะเป็นร้านเสื้อผ้าเหมือนกันแล้วก็จะมีพวกเครื่องสำอางด้วย เขาจะใช้รถไฟฟ้า
กันเยอะ
เนี่ยมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้าเนี่ย ขี่กันเด็กๆนิยม
ฝนก็มานะคะเนาะ
อันนี้อันนี้หมักหวานหรือเปล่าครับ
หวานไม่หวาน
หวาน
อ๋อไม่หวาน อ๋อหวานหมดเลยเหรอคะ เออเอาอันนี้พี่เอาอันนี้
อ๋อ หมูย่างนี่ไม่หวานนะ
ตามนี้ก็ไม่หวาน
อ๋ออันนี้เอากี่อันไหม สองอัน แล้วคนนี้อันหนึ่งอ่ะน่าจะอร่อยไม่ได้กินนาน ไก่เอาไหมหรือไม่เอา
ไม่เอาค่ะ
แล้วข้าวเหนียวไม่ขายไหม
เนี่ยไปหาหมอ
สิบ ກໍລະນີ ໃນນີ້ລາຍໃຫຍ່ ຫົກສິບ ກໍລະນີ ລາຍກາງ ສອງຮ້ອຍຊາວ ກໍລະນີ ແລະ ລາຍນ້ອຍ ຕິດປະເພດຢາບ້າ ສິບຫົກລ້ານສອງແສນກວ່າເມັດ ຢາໄອສ໌ ສິບຫົກຖົງ ກັນຊາ ສີ່ພັນຫົກຮ້ອຍສິບ ກິໂລກຣາມ
น่าจะเป็น
ແລະ ສານປະສົມຢາເສບຕິດຈຳນວນໜຶ່ງ ລວມເຖິງຍຶດພາຫະນະ ອາວຸດ
สถานที่ราชการ
ແລະ ເຄື່ອງມືຈຳນວນໜຶ່ງທີ່ໃຊ້ເຂົ້າໃນການເຄື່ອນໄຫວຄ້າຂາຍຢາເສບຕິດ ທ່ານ ວັນໄຊ ພອງສະຫວັນ ເຈົ້າແຂວງແຂວງຄຳມ່ວນ ໃຫ້ຮູ້ວ່າ ຄຽງຄູ່ກັບການແກ້ໄຂສະພາບລັກລອບຄ້າຂາຍຢາເສບຕິດ ແຂວງຄຳມ່ວນຍັງເອົາໃຈໃສ່ສຶກສາອົບຮົມເປົ້າໝາຍຜູ້ເສບ
เมืองปากลายนี่มี ห้างสรรพสินค้าด้วยนะครับเนี่ย ทันสมัยเหมือนกัน
ແລະ ແກ້ໄຂການລັກລອບການຄ້າຂາຍ ລັດຖະບານເນັ້ນໜັກໃຫ້ພາກສ່ວນກ່ຽວຂ້ອງເລັ່ງແກ້ໄຂບັນຫາໜີ້ສິນສາທາລະນະດ້ວຍຫຼາຍຮູບການ ໂດຍສະເພາະບັນຫາໜີ້
เดี๋ยวผมจะพาขับรถ วนดูตัวเมืองให้ทั่วนะครับ
ตามมอไซค์ก็ได้อันนี้ไปโรงเรียนเนาะ
สภาพบ้านเมืองเขาเป็นยังไง ตามมาครับ นี่
นี่เหรอ
นี่
อ้าวเหรอ
เออ
โรงเรียนประถมอ๋อ
ขึ้นไปบนนั้น
แต่ก่อนไม่เห็นแล้วเนาะ
นี่ วิทยาลัยก็มีนะเนี่ย ขวามือ
เออ หลวง เนี่ยสมัยก่อนเลยนะร้านขายของนะ
เออ
แต่เดี๋ยวนี้เขาคงรับสินค้าบ้านเรามามาสอนแล้ว
ส่วนใหญ่สินค้าบ้านเรา
เนี่ยน้องเนี่ยอยู่พอดีเลยเอ้าแสดงว่าโรงเรียนคนละโรงกันเหรอ
อืม มีหลายโรงบ้างเนาะ นี่เรามาดูน้ำมันกันที่สปป.ลาวกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นก๊าซเอ่อเบนซิน ลิตรละ หนึ่งหมื่นแปดพัน สามสิบ กีบ อ๋อ แล้วดีเซลล่ะครับ ดีเซล
ใช่ดีเซลนี่
อ๋อ อันนี้คือราคาน้ำมันดีเซล อ๋อ อันนี้น้ำมัน เบนซิน เติมมอเตอร์ไซค์ อ๋อ ก็แพงกว่ากันนิดเดียวเนาะ ปั๊มนี้ปั๊มใหม่เนี่ย เปิดใหม่แหละครับ <laughs> อันนี้เป็นปั๊มน้ำมันที่เมืองปากลายนะครับ ปั๊มนี้ สร้างใหม่ ก็คงจะแบบ ทำให้ทันสมัยหน่อย พอเห็นมีป้ายติดว่าจะมีร้านกาแฟมีมินิมาร์ท มีมินิมาร์ทด้วยอะครับ แต่ว่าเขายังก่อสร้างไม่เสร็จครับ กลับมาย่านตลาดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ร้านขายยา นี่อะไรร้านนี้ใหญ่ขายโทรศัพท์ มันอยู่ตรงตลาดนี่เองเหมือนร้านโทรศัพท์เยอะแยะเลย
แต่เรามาไม่ถึง
เออ เรามาไม่ถึง นี่ขายไฟรถไฟฟ้า
นะมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบบจีนนะวันนั้น
อืม
มองว่าแสงฟ้า มองแสงฟ้า
นี่เหรอ อ๋อ ก่อนกำลัง
อ้อนขวาขวา
เข้าไปตลาดเมื่อกี้ นะ เราเดิน ตอนนี้เปิดกัน นี่ร้านกาแฟ ขายเฝอเช้าๆอ่ะ
เหรอ
เออ
อ๋ออย่างที่เรากินที่โน่นนะ
จ้ะนี่ก็ขายเฝออยู่ ฝั่งซ้ายนี่เลาะโขง
บ้านเขาหน้าบ้านเขายังไม่ทำให้แบบ สวยงามเนี่ยเอานะ
<laughs>
มันยังรกกันเนาะ
รถไปหน่อย
โอ้โหบ้านวันเสาร์
นิยมไม้กันเหมือนกันนะเนาะเอาไม้มาตกแต่งข้างในอะนะ
แล้วดูโรงแรมเลยนะ
อืม
แสดงว่าโรงเรียนมีหลายแห่งอะนะออสนะ
น่าจะ
มองเห็น
นี่พวกข้าราชการมา รอข้าวกันแต่เช้าแล้ว
แล้วกินกันแต่เช้าเลย
เออ กินปั้นข้าวเหนียวกันใหญ่แล้วเอ้ยนี่ตรงนี้ลงได้ไหม
ได้ เดี๋ยวบอกว่าเนี่ย
ตรงบริเวณนี้ ตอนเย็นน่าจะมีการขายอาหาร คนน่าจะเยอะนะครับแถวนี้เพราะว่าตอนนี้เรามาช่วงเช้าเนี่ย ไม่มีอะไรเลยเก็บไปหมดแล้ว สังเกตได้จากโต๊ะที่เขาวาง เรียงไว้นะครับ บรรยากาศริมน้ำโขง ก็มีร้านอาหารหลายร้านเป็นเพิงๆนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี่ก็จะเป็นมีแพอาหาร แพใหญ่หน่อยตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นแม่น้ำโขงที่ผ่านในลาวนะครับเพราะว่าทั้งฝั่งนี้ทั้งฝั่งโน้นก็คือ ประเทศลาวทั้งหมดนะครับ ชมวิถีชีวิตชาวลาว แห่งเมืองปากลาย สปป.ลาวนะครับ อันนี้ก็หนึ่งวัด ในเมืองปากลายนะครับ น่าจะเป็นวัดศรีสว่าง วัดซึ่งไม่ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันหน่อย ก็มีศิลปะการก่อสร้างแบบล้านนานะครับ โบสถ์ ลายแกะสลักอะไรก็สวยอยู่ ร้านนี้เห็นมีคนมาจอดกินอะไรกันเยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูซิว่าเขาขายอะไร คนถึงเยอะมาก อ๋อ ไม่ใช่ สวัสดีครับ อ๋อ เขาขายนี่เหรอ ผมนึกว่าเป็นร้านกาแฟเห็นคนเยอะ <laughs> เอาฝั่งโน้นเหรอครับ อ๋อ
ขายดีขนมจีน
ข้าวปุ้น ขนมจีน อ๋อ กินกันแต่เช้าเลย <laughs> พี่ว่าคนเยอะเยอะนึกว่าเป็นร้านกาแฟ <laughs> จะหาซื้อปลาท่องโกอะไรเงี้ย
โอ้หัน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 นะคะ
มีปลาท่องโกอะไรก็มีเหรอ โอเค โอเค ขอบคุณครับ อ่ะ มาดูร้านกาแฟเมืองปากลายกันบ้างนะครับ จะเหมือนคาเฟ่บ้านเราไหม อ๋อ ครับ สบายดี มีปลาท่องโกไหมครับ อ๋อ หมด อ๋อ อันนี้เป็นซาลาเปาเลย
แบบน้ำอึ่ง
ฮะ
ใส่แป้งแล้วก็จืด
ขนมอะไรนะฮะ
ข้าวต้มอึ่ง
ขนมอึ่ง
เออ
อ๋อ แล้วรสชาติเป็นไงหวานไหม
ก็คือปลาท่องโก้เจ้าเขาแหละ
อ๋อตัวนี้จะวาดกว่าตัวนี้
เหรอ
ก็คือกันคือกัน
วาดกว่า
เอานี่ สปปลาว
เดียวกัน
ปากลายครับ เขาเรียกว่าขนมอึ่ง
ขนมอึ่ง
เออ เดี๋ยวเราจะซื้อไป อันเท่าไหร่อะลุง
สองพัน
สองพันกีบ โอเค ผมเอาลูกหนึ่งนะ เดี๋ยวจะลองไปชิมดู ซื้อ ขอซื้อลูกหนึ่ง
เอารถเอารถเอาเอาเท่าใดก็ได้
<laughs>
มันมันจะบ่มีไส้นี่
ไม่มีไส้เนาะ
บอก
โอเค ขอบคุณ
เดี๋ยวเหรอ
ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่อยู่ใน เมืองปากลายแห่งนี้นะครับ โบสถ์เขาจะเล็กๆนะครับศิลปะการก่อสร้างที่นี่ ไม่ใหญ่โตเหมือนทางบ้านเราเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถาม ทางน้องเจ้าหน้าที่เขาดูนะครับว่า วัดนี้ชื่อวัดอะไร นะครับ ไอ้ตรงนี้เขาเขาเอิ้นว่าวัดอะไร
เออวัดศรีสะอาดมงคล
ศรีสะอาดมงคล
นั่น
ไอ้ตรงเหนือตรงนู้นก็เป็นวัดศรีสะอาด
บ่ตรงนั้นมันเป็น ตรงนั้นบ่แม่นวัดสะอาดมันเป็นชื่อของเขาชื่ออันนั้นมันเป็นบ้าน
เป็นหมู่บ้าน
นั่นแหละ
อ๋อชื่อเดียวกันแต่ว่าต่อท้ายไม่เหมือนกัน
แม่นของ
อ๋อครับ แล้วแล้วเวลาเขาแข่งเรือเขาแข่งตรงไหนครับ
แข่งอยู่
อ๋อตรงตรงลานตรงนั้นใช่ไหมลานกว้างๆตรงนั้นใช่ไหม
ลานลานเออ เออลาน
แล้วเส้นชัยอยู่ตรงไหนอ่ะ
ใส่กันอยู่วันนี้มันถามนั่นแหละมันห้ามใส่นะ
อ๋อใกล้ๆกัน
เออช่วงมาเรื่องคนนั้นมีห้ามใส่อยู่
อ๋อครับคนเยอะไหม
นะเยอะ
ตอนแข่งเรือคนเยอะนะ
เยอะเยอะ
อ๋อครับครับ
มาดูแต่ว่า
ครับตอนนี้ทำไปเตรียมไปแข่งเรือ
แม่นแม่น
อ๋อนี่ครับกำลังทำ ไม้พายแข่งเรือนะครับ เตรียมจะแข่งเรือวันออกพรรษาเนาะ
แม่น
แล้วแถวนี้ไม่มีบั้งไฟพญานาคเหรอ
แม่น
ไม่มีนะ
ไม่มี
ต้องทางหนองคายเนาะ ทำไมไม่ทำบ้าง <laughs> โอเคขอบคุณครับ อันนี้เป็นธนาคารลาว อันนี้เป็นโรงเรียน น่าจะเป็นโรงเรียนประถมนะครับศรีสะอาด คู่ มาดูนักเรียนกันนะครับนักเรียนตัวเล็กๆของลาว นักเรียนลาวน่ารักไหม ใส่ผ้าถุง ชอบกันใหญ่ กินขนมกันคนละถุงละถุงเลยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย <laughs> มากันใหญ่แล้วครับ นักเรียน น่ารักมากนักเรียนลาว ชื่อโรงเรียนอะไรครับ โรงเรียนชื่ออะไรครับ อะโรงเรียนชื่อโรงเรียนอะไรครับ ศรีสะอาดโอ้เยี่ยมเยี่ยม ข้าวโพดข้าวเหนียวเหรอ เท่าไหร่นะครับ
อันนี้สิบพันนี่ห้าพัน
สิบพัน เอาสิบพันดีกว่า หนึ่งถุง เออห้า ห้า หก เจ็ด
สำหรับวันนี้กินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์ขอลาไปก่อนนะครับ
แปด เก้า สิบพันเนาะ
ทริปหน้าผมจะรีวิวเส้นทางระหว่าง
โอ้ยัง
ปากลายไปเมืองไชยบุรีให้ท่านได้ชมนะครับ
ร้อนๆอยู่เลย เออเจ้าเลย ขอบใจ
โปรดติดตามนะครับ สวัสดีครับ